ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการ AdejGsm News พบกันแบบนี้เป็นประจำนะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ วันนี้เราพบกันวันศุกร์ที่นะครับ วันศุกร์ที่ 8 นะครับ กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ขออนุญาตปิดหน้าต่างแป๊บหนึ่ง <laughs> ฝนตก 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 ฝนตกแล้วนะครับ ฝนตกแล้ว โอเคนะครับ เราพบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับ แล้วแต่บางช่วงเวลานะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงหัวค่ำนะครับ สบายๆนะครับ เวลาที่หลายๆท่านหลายๆคนกำลังเก็บร้านกลับบ้าน <laughs> นะครับ หรือกำลังเตรียมตัวที่จะนะครับกลับบ้านกลับช่องนะครับเก็บลงเก็บร้านนะครับ ก็ฟังรายการเราไปเพลินๆนะครับ รายการของเราก็ AdejGsm News ก็เป็นการอัปเดตนะครับ ข่าวสารเกี่ยวกับวงการช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือนะครับทางด้านซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์มีอะไรใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือนะครับ เราก็มาพูดคุยกันในรายการนะครับ อย่างอาทิเช่นสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้ก็เบาๆนะครับ สัปดาห์นี้เบาๆที่ผมจั่วหัวไว้ก็จะเป็นการอัปเดตในส่วนของนะครับ ในส่วนของ MFC นะครับ ซึ่งเป็น dongle ที่เป็นสายตรงเกี่ยวกับ iPhone เกี่ยวกับ Apple ผลิตภัณฑ์ของ Apple เลยแหละนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเขามีอัปเดตมาก็คือในส่วนของการบายพาสเครื่องที่เป็นหน้าสวัสดีนะครับ ซึ่งเป็นiOS ล่าสุดก็คือ iOS 15 ครับ เป็นบายพาสฟรีนะครับ ฟรีแต่ว่าการบายพาสในครั้งนี้เนี่ยไม่สามารถทำให้เครื่องมีสัญญาณได้นะครับ แต่ว่าถ้าในท้องตลาดหรือว่าใครที่เป็นคนทำซอฟต์แวร์เกี่ยวกับทางด้าน iPhone อยู่ก็จะรู้ว่าการทำบายพาสแบบนี้เนี่ยเสียเงินอย่างน้อยๆ เครื่องหนึ่งประมาณ 300-500 บาทก็มีนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ MFC ออกมาในรูปแบบของการบายพาสฟรีนะครับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรมาใหม่บ้างในสัปดาห์นี้นะครับเราไปดูกันเลย นะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราอยู่กันที่นะครับ เราอยู่กันที่ตัว Furious Go นะครับ Furious Go นะครับ คราวนี้เราก็จะมาที่ตัว MFC ที่ผมจั่วหัวไว้นั่นแหละนะครับ ที่มีการอัปเดตมานะครับ ก็อัปเดตมาHi everyone นะครับ we are wise นะครับ release MFC version 4 beta 1 นะครับ highlight this release bypass device นะครับ5 RAM 6 นะครับ ก็คือในรูปแบบของ RAM disk นะครับการทำงานในรูปแบบของ RAM disk นะครับ how to use function นะครับ ก็มีขั้นตอนการทำงานเนี่ยบอกรายละเอียดต่างๆนะครับเราไปดูก็ได้นิดนึงว่า รายละเอียดของเขาเป็นยังไงนี่นะครับ รายละเอียดของเขาก็คือ add RAM disk function support bypass iPhone and iPad นะครับ and iPad นะครับ เป็นการ bypass iCloud from user lost the iCloud email password อันนี้คือในกรณีแรกนะครับ ในกรณีแรกของเครื่องที่ นะครับ ในกรณีแรกของเครื่องที่นะครับ เครื่องที่ เหมือนกับว่าเป็นเครื่องติด passcode นะครับ เป็นเครื่องติด passcode แล้วก็เป็นเครื่องที่ติด ขึ้นไม่ให้ใช้ iPhone นะครับ ขึ้นไม่ให้ใช้ iPhone นะครับ ก็จะใช้ในลักษณะแบบนี้ได้นะครับ 2 ก็คือ bypass screen lock อันนี้ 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 แล้วก็ and show you hello screen นี่นะครับ อันนี้ก็คือในลักษณะของเครื่องที่ขึ้นหน้าสวัสดีนะครับ read iCloud account information สามารถ read iCloud account information ได้ free update space นะครับ อันนี้ก็ในกรณีของการทำงานของตัว MFC ซึ่งนะครับตัวนี้ก็อาจจะ ไกลไปสำหรับบางท่าน เพราะว่าเป็น dongle ที่อาจจะเป็นเฉพาะทางนิดนึงนะครับ แต่ก็เอามาฝากกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่ามีตัวหนึ่งแล้วล่ะที่อัปเดตมาตามมาอีกอันหนึ่งตอนแรกก็เป็น EFT นะครับ ต่อมาก็เป็น Unlock Tool แล้วก็ตามมาด้วยตัวนี้นะครับสำหรับ MFC อ้าวนะครับ ต่อมาเราไปดู Miracle Thunder นะครับ Miracle ยังอยู่นะครับ Miracle ยังอยู่นะครับ Miracle Thunder นะครับ Miracle Thunder ก็ มีการอัปเดตมาในส่วนของ MGK นะครับ MGK นะครับ แล้วก็มีเพิ่มมาในส่วนของ SPD ก็มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Qualcomm ก็มี Oppo Realme Loader ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ Add Huawei Loader Auto นะครับ ก็เพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Huawei ด้วยนะครับ แล้วก็มี Qualcomm Huawei เพิ่มมาหลายรุ่นเลยทีเดียว Oppo ก็จะมี A33 A A53 A73 นะครับ เพิ่มเข้ามา Realme ก็ตามมาด้วย Realme 7 แล้วก็ X2 อันนี้ก็ตามกันมานะครับ อย่าง Unlock Tool ก็มา อย่างTFM ก็มานะครับ หลาย ๆ ค่ายก็มาในส่วนของOppo Realme ที่เป็น CPU Qualcomm นะครับ อ้าว ถัดมาเรามาดูนะครับ เรามาดู Furious Go นะครับ Furious Go หรือเจ้าปลาปากกระเป้าก็ยังไม่โดนใจพี่เดชอยู่ดี <laughs> ยังไม่โดนใจพี่เดชอยู่ดีสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ ก็นี่ก็อัปเดตในส่วนของ TCL ซึ่งบ้านเราไม่เจอเครื่องเลย Alcatel ก็ไม่เจอ TCL ก็ไม่เจอนะครับ เพราะนั้นก็ผ่านนะครับ แล้วก็ M-Key อันนี้ไม่เป็นที่นิยมในบ้านเรานะครับ แล้วก็มาดู Furious ก็อัปเดต TCL อีกนะครับ สรุปก็คืออย่างที่ผมบอกไฮไลท์นะครับ ก็น่าจะเป็น MFC ที่ bypass ตัวเครื่องที่ ติดรหัสหน้าจอหรือขึ้นไม่ให้ใช้ iPhone นะครับ แล้วก็รวมทั้งเครื่องที่ขึ้นหน้า Hello Screen แต่ว่าไม่มีสัญญาณ อ้าวนะครับ ถัดมาเรามาดูในส่วนของนะครับ Smart View นะครับ Smart View ก็ ยังไม่มีอะไรอัปเดตมามากนักเท่าไหร่นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยกับตัว GSM Forum นะครับ อ้าว โอเค คราวนี้เราไปดูหน้าวอลพี่เดชนิดนึงนะครับ ไปดูหน้าวอลพี่เดชสัปดาห์นี้น้อยนิดนึงนะครับ สัปดาห์นี้น้อยนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเผื่อว่าจะมีอะไรใหม่ อ้าวนะครับ ก็มาดูนะครับอ๋อวันนี้เราเล่านิดนึง วันนี้ก็ไปฉีดเข็ม 5 มา แต่บางคนก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าเข็ม 5 ของพี่เดชเนี่ย 2 เข็มแรกเนี่ยมันเป็น AstraZeneca ซึ่งมันเป็นตัวที่น่าจะหมดไฟไปแล้วครับ ตอนนี้ก็เท่ากับว่า ถ้านับจากเดือนที่แล้วเดือนกุมภาครั้งที่แล้วที่ไปฉีดเดือนกุมภาเป็นโมเดอร์นานะครับเป็นเข็ม 1 ตัวเข็มนี้ก็อาจจะประมาณว่าเป็นเข็ม 2 นะครับ ก็สำหรับ mRNA นะครับ ก็ วันนี้เพิ่งไปฉีดมาก็เริ่มปวดแขนแล้วล่ะ <laughs> ครับซีซั่นนี้ก็ยังรอดอยู่ก็หลายๆท่านหลายๆคนนะครับ อย่างที่เราดูข่าวกันนะครับ โรงเรียนบางโรงเรียนนะครับ ก็ เหมือนกับว่า ยังไงดีล่ะนะครับระบาดเยอะนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เด็กๆนะครับ บางทีถ้าเกิดยิ่งบ้านใครนะครับ ที่มีผู้สูงอายุนะครับ 608 อยู่นะครับพวกนี้นะครับต้องระวังเพราะว่าบางทีเด็กไปโรงเรียนเนี่ยยิ่งเด็กเล็กๆเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้ระมัดระวังตัวนะครับ คราวนี้กลับมาบ้านมาติดคุณพ่อคุณแม่นะครับ มาติด ปู่ย่าตายายนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าสาธารณสุขเขาจะบอกว่าเฮ้ยเชื้อมันไม่แรงติดแล้วเดี๋ยวเป็นแล้วเดี๋ยวก็หายนะครับ แต่อย่าเสี่ยงดีกว่าป้องกันเอาไว้นะครับ ป้องกันเอาไว้อ้าวนะครับ อันนี้ก็สาย ISP จริงๆ ตอนนี้ก็เหลือชุดสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ Medusa Pro นะครับ ซึ่งตอนนี้บอกได้เลยว่ากระแสงาน ISP มาแน่นอน เพราะว่า MTK B-ROM เริ่มปิดไปแล้วหลายตัวทั้ง Oppo และ Realme นะครับ เริ่มปิดไปแล้วหลายตัว สิ่งที่น่าจะยังอยู่ก็คือ ISP รวมทั้ง Samsung ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตอนนี้เนี่ย MTK ธรรมดายังต้องใช้ Medusa ในการ Erase เม็ดเลยนะครับ ถึงจะจบงานได้นะครับ เพราะฉะนั้นสาย ISP ก็มาอยู่ใครมีกล่องอยู่กอดไว้แน่นๆเลยนะครับกอดไว้แน่นๆ เพราะว่าราคาขึ้นทุกค่าย บางค่ายไม่มีของด้วย Medusa ผมเหลือชุดสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ ก็นะครับมาดูกันอ้าวนะครับสปอนเซอร์ของเรานะครับสปอนเซอร์ของเราเจมแม็กแบตเตอรี่นะครับก็ฝากเอาไว้เลยนะครับ ตอนนี้เสี่ยเจมแจ้งข่าวมาแล้วนะครับ เพราะว่า ชั้นวางชั้นโชว์แบตเตอรี่ของ JMAX เข้าแล้วเรียบร้อย ชั้นใหญ่ๆ แข็งแรงแข็งแรงแบบนี้นะครับ แจกฟรีให้กับทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่สั่งซื้อแบตเตอรี่ JMAX ครบ 11,900 บาทในบิลเดียวนะครับ ไม่มีเงื่อนไขทั้งสิ้นไม่มีผูกมัดว่าเอ้ยคุณจะต้องทำยอดเท่านี้ คุณจะต้องไปขายราคาเท่านี้คุณจะต้องไปนู่นไปนี่ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องซื้อครบ 1,100 11,900ครับแหมเดี๋ยวเสียเจมว่าตายชั้น 3,000 กว่าบาท 11,900 นะครับ 11,900 ซื้อครบปุ๊บแจก ซื้อครบอีกแจกอีกนะครับ ไม่มีข้อแม้จนกว่าชั้นจะหมดนะครับ จนกว่าชั้นจะหมดนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปเช็คนะครับ ราคาแบตนะครับ แล้วก็รุ่นแบตรุ่นใหม่เข้ามาเพียบนะครับ ที่เว็บ www.jmax.com นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นให้ตอนท้ายรายการอีกทีหนึ่งเผื่อบางท่านพิมพ์ไม่ได้ www.jmax.com ถ้าไปเช็คแบตใหม่แบตมาใหม่ได้เลย จะมีคำว่า new อยู่นะครับ เข้ามาใหม่เลยนะครับ สั่งไปรอรับลูกค้าได้เลยนะครับ แล้วก็สั่งครบ 11,900 บาท รับชั้นใหญ่ๆ สวยๆ ไปแต่งร้านกันนะครับ สบายๆ โชว์แขวนกันให้ร้ารามเลยนะครับ เพราะแบตของ JMAX มีมอกนะครับ หน้าจอเราก็มีนะครับ แบตเตอรี่เราก็มีนะครับอุปกรณ์โทรศัพท์มือถืออุปกรณ์ช่างซ่อมมีอะไรนี่มีกับทุกตัวแทบจะประกอบเครื่องได้เคสกลางกล้องหน้ากล้องหลังตูดชาร์จแพรนู่นแพรนี่แพรนั่น มีหมดปุ่มสวิตช์ข้างมีหมดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ของเสี่ยเจมนะครับ แล้วก็สั่งกันได้เลยโดยตรงนะครับ สแกนได้เลยนะครับ QR code อันนี้สแกนแล้วก็แอดไลน์เสี่ยเจมแล้วก็สั่งกันได้เลยนะครับ ฝากเอาไว้สำหรับสปอนเซอร์ของ adejGsm News นะครับ รายการเราก็จะยังอยู่นะครับ สปอนเซอร์เราอยู่นะ <laughs> สนับสนุนรายการของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ อุดหนุนใครที่ใช้เจ้าอื่นอยู่ ไม่ได้บอกว่าให้เลิกใช้เจ้านั้นแล้วก็มาใช้ JMAX ไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าบางชิ้นบางอันไม่มีทักหาเจมได้เลยนะครับ หรือแบตบางรุ่นไม่มีนะครับ ทักหาเสี่ยเจมได้เลย ช่วงนี้โปรเด็ดๆแบบนี้ 11,900 นะครับ สั่งปั๊บแจกปุ๊บนะครับ ไปเอาชั้นไปวางจัดร้านสวยๆ ลูกค้าเข้าร้านเฮงๆ รวยๆ กันทุกท่านนะครับ อ้าวโอเคนี่นะครับ รีวิวจากพี่สนนะครับ พี่สนนี่นะครับ เป็นไงครับจัดชั้นแบบสวยๆเลยนะครับ โอเคขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากเลย อ้าวนะครับ ก็พอหอมปากหอมคอกันนะครับสำหรับ adejGsm News ในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้งานในส่วนของ กระแสงานในส่วนของ USB ที่เป็น CPU MTK เนี่ยก็เริ่มจะนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มจะที่จะนะครับเหมือนกับ โดนปิด BROM ไปแล้วหลายตัวนะครับ เริ่มจาก Samsung เริ่มจาก Oppo Vivo Vivo มาก่อน Vivo Oppo Oppo Realme เริ่มตามมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ BROM โดนปอดโดนปิดสาย USB ใช้ไม่ได้ สิ่งต่อมาก็คือ ISP ตอนนี้ยิ่งตอนนี้นะครับ กล่อง ISP นะครับ ราคาขึ้นทุกค่ายมาบางค่ายไม่มีของด้วย Easy JTAG ไม่ต้องทักหาผมเลยนะครับ ผมสั่งมาครึ่งปีไม่มีของนะครับ เมนูซ่านี่สั่งจองไปตั้งแต่ต้นปีนะครับ เพิ่งจะได้ของมาเหลือกล่องสุดท้าย แล้วไม่ต้องถามว่าพี่เมื่อไหร่ราคาจะลงนะครับ ไม่มีลงเพราะว่า 1 คือหลาย ๆ อย่างคือชิป IC ไม่มีของ 2 คือปัญหาสงครามนะครับ 3 แล้วก็ 3 ก็คือ โรงงานบางโรงงานนะครับ ที่ผลิต IC หรือว่าที่ทำ PCB เนี่ยปิดตัวลงนะครับ แล้วก็อาจจะรับงานน้อยลงนะครับทำให้การผลิตนะครับรายผลิตเนี่ยมันมีราคาเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่ยังมีงานเข้าหรือว่ายังทำมีงานแบบนี้อยู่นะครับ ก็ สนใจก็สอบถามได้นะครับ สอบถามได้อ้าวนะครับ วันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ คงจะต้องขอไปนอนก่อน <laughs> ตาไปแล้วนะครับ เริ่มปวดแขนแล้วก็เริ่มมีอาการมึนงงเล็กน้อยนะครับ เริ่มมีอาการมึนงงเรียบร้อยสำหรับโมเดอร์นาเข็มที่5นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้นะครับ ตอนนี้โควิดมันก็อาจจะไม่รุนแรงนะครับ มันอาจจะไม่รุนแรงนะครับ มันอาจจะ แพร่ระบาดได้ง่าย แล้วก็ไม่รุนแรง แต่ว่าเป็นบางทีบางคนมาเป็นแป๊บเดียวก็หาย แต่ก็ยังต้องกักตัว 10 วันนะครับ อย่างบางทีเนี่ยเรา ถ้าคนที่เรารักอย่างลูกเราหรือภรรยาเราเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องมอบสิ่งดีๆ เราจะบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวรอโทรไปสปสช.นะครับ เดี๋ยวรอยามานะครับ วัน2วันถ้าเกิดว่าลูกเราหรือภรรยาของเราเนี่ยนะครับ ภูมิต้านทานไม่ดีล่ะนะครับ เชื้อลงปอดล่ะนะครับ เราก็ซวยอีกนะครับ หรือบางคนบอกว่า เอ้ย ฉันมีประกันโควิด ประกันโควิด ผมให้ความรู้นิดนึง หลังจากที่คร่ำหวอดมาในเรื่องวงการนี้นะครับ ประกันโควิดเนี่ย ช่วงตอนนี้คิดว่าเจอจ่ายจบเนี่ยน่าจะหมดไปแล้ว ถ้าใครทำช่วงหลังเนี่ย คุณจะต้องไม่ใช่ผู้ป่วยสีเขียวนะครับ เขาถึงจะจ่ายตังค์ ถ้าเป็นผู้ป่วยสีเขียวเนี่ย คุณก็สปสช.หรือว่าไปโรงพยาบาลจ่ายตังค์รับยาเองกลับบ้านนะครับ ไปโรงพยาบาลซื้อยาจ่ายยา บางที่ก็จ่ายยาฟ้าทลายโจรให้นะครับ บางที่ก็ อาจจะดีหน่อยก็ได้อะไรนะ <laughs> ยาที่เขากินอีกอันหนึ่งอ่ะ ซื้อฝรั่งฝรั่งหน่อยนะครับ อันนั้นก็ดีหน่อย 3,000 กว่าบาทถึง 4,000 นะครับ ครั้งหนึ่งแล้วก็กักตัวอีก 10 วัน ซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย บางคนอายมากนะครับ กลัวเชื้อจะลงปอด ก็ต้องรีบไปตรวจถูกไหมครับ คราวนี้บางทีตรวจธรรมดาไม่เจอก็ต้องไปเสียค่าตรวจอีก 2,000 กว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในยุคสมัยนี้นะครับ เงิน 2,000 3,000 ก็อาจจะมีคุณค่ากับหลายๆคน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ไม่เป็นนะครับ แล้วก็ป้องกันตัวเองนะครับ ก็ดีกว่านะครับ การ์ดอย่าตกนะครับ พยายามฉีดสเปรย์ใส่แมสนะครับ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ หรือว่าเครื่องลูกค้ามาส่งเครื่องกับเราเนี่ย เราก็พยายามเช็ดทำความสะอาดเครื่องก่อนที่เราจะเริ่มงานหรือทำงานนะครับ อยู่หน้าร้านก็พยายามนะครับ ฉีดเช็ดตู้นะครับ พ่นแอลกอฮอล์ใส่มือนะครับ เป็นประจำนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม อย่าลืมนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้เด็กๆลูกๆหลานๆอาจจะไปโรงเรียน ก็เน้นย้ำเด็กๆนะครับ ว่าอย่างบ้านใครเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีผู้สูงอายุอยู่ก็ต้องพยายามเน้นย้ำลูกว่านะครับ เป็นผมว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ก็คือปลูกฝังให้เด็กมีความรับผิดชอบในตัวเองนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองนะครับ ไม่เอาเชื้อนะครับ กลับมาให้ คนในบ้านอย่างเงี้ย เราเองก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ปลูกฝังว่าให้เขาเนี่ยระมัดระวังตัวใส่แมสนะลูกนะครับ ทานข้าวนู่นนี่นั่นนะครับ เวลาจะหยิบอะไรก็ฉีดสเปรย์นะครับ ผมว่าเด็กรุ่นนี้น่าจะแกร่งขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับ ถ้าผ่านจุดนี้ไปได้นะครับ อ้าวนะครับ ก็สมควรแก่เวลานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมนะครับ ขาดจอขาดแบตนะครับ ขาดอะไหล่โทรศัพท์มือถือทักหาเจมแม็กแบตเตอรี่นะ <laughs> ทักหาเสี่ยเจมได้เลยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนขอท่านโชคดีนะครับ พบกันอีกทีหนึ่งวันศุกร์หน้านะครับ พบกันแบบนี้เป็นประจำศุกร์หน้ามีอะไรมาใหม่เรามาอัปเดตข่าวสารกัน วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ